สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดเทศบาลครับ นี่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำครับ ชะอำวิทยาคม แต่จริงๆเรามาเป้าหมายนี่เลยฮะ ตลาดเทศบาลนี่บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับ วันนี้พามาดูตลาดเช้า เทศบาลนะฮะ เมืองชะอำเมืองชะอำนะ เทศบาลเมืองชะอำ ฮะ เดี๋ยวซูมเลยซูมให้ดูนิดนึง นี่ให้ซูมแล้วซูมแล้วอ่าโอเคครับนี่ครับป้ายอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคครับอยู่ไกลครับไม่ต้องซูมอ่ะ กลับไปที่เดิม ตลาดนี้คนเยอะนะลานจอดรถโอ้โหเช้าเช้านะ นี่ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็คือ อยู่ในแผงผักผลไม้ พวกปลาอะไรก็อยู่ข้างหลังปลาเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อ ต่างๆอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ แต่อาคารนี้ครับเทศบาลเมืองชะอำ เขาบอกว่าสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ เดี๋ยว เราเดินเข้าไป ดูภายในนิดหนึ่ง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นตลาด อ่ากลางคืนจะเป็นโต้รุ่งนะกลางคืนจะเป็นโต้รุ่ง นี่
น้ำดื่มไหมครับ
อืม
น้ำดื่มเย็นๆครับ
โอเค ไปหาซื้อ นี่ เสร็จแล้วมา หมูผักผลไม้ อืมโซนแต่ละโซนนะครับ ตลาดเทศบาลนะฮะทุกวันครับ นี่ อืม เรามาสายคนบางตาเราเดินไปท้ายตลาด ท้ายตลาดจะมีตลาดที่ว่าแม่ค้ามาวางตั้งแต่เช้ามืดนะ เช้ามืดจนสายๆแล้วก็จะเก็บ แต่ภายในอาคารเนี่ย ภายในอาคารเนี่ยเขาจะขายทั้งวันนะครับ ขายทั้งวัน นี่เราเดิน นี่ภายในอาคารเดี๋ยวเราเดินไป ท้ายตลาด อันนี้ Channel น้องใหม่ครับตามรอย ตามรอย Channel เอาตลาดนัดมาลงนะครับ อ่าคนไหนดูลูก ดูแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ อืม อืม เดี๋ยวเรา เดินเส้นนอกดีกว่า นี่
แล้วครับพี่อะไรแข็งพูดจ้าตัวใหญ่จ้าแข็งกับตัวใหญ่พี่
ครึ่งครึ่งโลเท่าไหร่
ครึ่งโลเก้าสิบจ้า
ได้เยอะไหม
ครึ่งโลไม่เยอะพี่หอยมันใหญ่
หอยใหญ่ได้นิดเดียวเหรอ
ครับผมส่วนมากเอาเอาโลมาตักครึ่งโลเสร็จแล้วเขาก็บอกพี่เอาโลเอาโล
อืมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม
นี่มีหอยปูปลาอาหารทะเลนะฮะเป็น นะ มีทุกอย่างเลยแถวนี้ครับ อืมปลาหมึกมีทุกราคาเลยครับ
คนไม่เยอะ เราก็ตรวจนั่นเลยก็ตรวจบัตรไอ้ตรวจบัตรฉีดยามาเลย ผมก็ไม่มีก็ไม่เข้า ไม่ลงเข้า
สองร้อยก็สวยแล้ว นี่ท้ายตลาดแล้วนะครับโอเคครับ ท้ายตลาดท้ายตลาดตอนนี้ตลาด ขายสายสายเก็บ ก็ที่มาวางแบบนี้ก็คือมาช่วง เช้ามืดนะครับเช้ามืดก็จะมาวางรอบตลาด นี่ เฮียไปนู่นเลยครับ นี่ตลาด ชะอำนะครับตลาดชะอำ วันนี้เดินมาในซอยที่เป็น โซนขายอาหารครับ ฝั่งนี้คนจะเงียบนะครับคนจะเงียบ นี่ฮะโซนอาหารขายอาหารฝั่งนี้ครับ แล้วก็ แกมด้วยเสื้อผ้า ก็นี่คือตลาด ชะอำตอนเช้านะครับก็ขายทุกวันครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ลองแวะผ่านมาดูนะแม่ค้า มาขายได้คนเยอะมากครับคนเยอะแต่ว่าโซนเนี้ยมันจะไม่มีคน ถ้ามาก็ต้องมาหาฝั่งที่คนเยอะนะครับ โหมีโลตัสด้วย อ่าโลตัสน้อยครับโลตัสน้อย โลตัสแล้วก็เซเว่นนะฝั่งนี้นี่บรรยากาศ นี่โอเค ก็ตอนนี้วนมาด้านหน้าตลาดนะ วนมาด้านหน้าตลาด โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้ารู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่นะฮะแผงรวยฮะแผงแล้วรวย ตลาดสดนะฮะเดี๋ยวให้ดูป้ายนิดนึง ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำ นะอยู่ในชะอำนะครับอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ